ในปี หกห้า เนี่ยคุณอาจจะใช้จ่ายน้ำมันไปเท่าไหร่ไม่รู้นะลองกลับบ้านไปคิดเครื่องคิดเลขคำนวณดูนะว่าต่อเดือนคุณจ่ายค่าน้ำมันไปเท่าไหร่หากคุณกำลังกังวลว่าถ้าวันนี้คุณจะมีรถไฟฟ้าสักหนึ่งคันเนี่ยนะคะแล้วมันเป็นรถใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาแล้วถ้าเกิดสมมติมันเกิดเหตุฉุกเฉินคุณจะรออะไหล่สองเดือนสามเดือนหรือเปล่าวันนี้โบมีรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ กลับมาเจอกับโบอีกแล้วทุกคนวันนี้นะรีวิวท้าแดดกันเลยค่ะขาวจั๊วมากๆเลยนะสำหรับวันนี้ค่ะ และแน่นอนค่ะในช่วงที่ใกล้เทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ หรือว่าต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ต้อนรับปีใหม่แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะวันนี้ใครมองหารถไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เผื่อว่าในปี หกห้า เนี่ยคุณอาจจะใช้จ่ายน้ำมันไปเท่าไหร่ไม่รู้นะ ลองกลับบ้านไปคิดเครื่องคิดเลขคำนวณดูนะว่าต่อเดือนคุณจ่ายค่าน้ำมันไปเท่าไหร่แล้วจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เรามีรถพลังงานทางเลือกนะคะ ที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมนะคะ อย่างเขาเรียกว่าแพร่หลายเลยในบ้านเราและที่สำคัญนะเจ้ารถคันนี้นะเขาไม่ใช่แค่เป็นรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะคะทุกคนค่ะหากคุณกำลังกังวลว่าถ้าวันนี้คุณจะมีรถไฟฟ้าสักหนึ่งคันเนี่ยนะคะแล้วมันเป็นรถใหม่นะที่เพิ่งเข้ามา แล้วถ้าเกิดสมมติมันเกิดเหตุฉุกเฉินคุณจะรออะไหล่สองเดือนสามเดือนหรือเปล่าวันนี้โบมีรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมาแนะนำค่ะแล้วรถไฟฟ้าคันนี้เนี่ยข้อดีอย่างแรกเลยนอกจากจะเป็นทางเลือกที่ทำให้คุณประหยัดมากๆแล้วเนี่ยมันยังคุ้มในเรื่องของการบริการหลังการขายไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการที่แพร่หลายในบ้านเราและที่สำคัญนะทุกคนนะเจ้าคันนี้ค่ะเขาใช้อะไหล่เดียวกับรถน้ำมันเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าหากเกิดเหตุฉุกเฉินรถของคุณจะไม่มีอะไหล่รองรับนั่นเองค่ะและแน่นอนค่ะจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยคือเจ้านี้เลยค่ะ MG ZS-EV นะคะตัวนี้เป็นตัว X ค่ะเป็นใหม่ยี่สิบสองเป็นใหม่ล่าสุดเลยค่ะทุกคนมากับสีขาวจั๊วจั๊วแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เห็นไหมทุกคนพอดูเป็นสีขาวนะมันดูคลีนไปหมดเลยนะสำหรับรอบคันนี่เลยค่ะทุกคนสังเกตจากตัวนี้เลยทุกคนคันนี้นะคะเขามีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้ด้วยหลายคนอาจจะเห็นเป็นรถไฟฟ้าที่แบบเน้นในเรื่องของการที่มันเป็นไฟฟ้าเน้นในเรื่องของการเป็นแบตเตอรี่อย่างเดียวแต่เจ้าคันนี้มันได้ทั้ง option แล้วก็ได้ถึงได้ทั้งความเป็นรถไฟฟ้าด้วยค่ะทุกคนค่ะอ่ะคราวนี้พามาดูรอบคันนะทุกคนหน้าตารูปร่างหน้าตาก็เป็นไม้ยี่สิบสองเลยนะคะย้ำกันอีกหนึ่งรอบว่าเขาเป็นตัวเดียวกับรถน้ำมันอะไหล่ body ทุกอย่างใช้เป็นตัวเดียวกับรถน้ำมันเลยค่ะทุกคนแล้วนี่แน่นอนเจ้าตัว ZS-EV ปี ยี่สิบสองเนี่ยเขาจะมีสองตัวนะคะจะมีตัว D กับตัว X ตัวนี้เป็นตัว X ค่ะทุกคนค่ะเขาก็จะมีซันรูฟให้นี่มีเตือนออกนอกเลนมีช่วยเบรกด้านหน้ามีกล้องสามร้อยหกสิบค่ะมี rack หลังคาให้แน่นอนว่าถูกใจสายแคมปิ้งแน่ๆเพราะทุกคนจริงๆแล้วรถไฟฟ้าแบรนด์อื่นนะคะที่มันเพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยนะคะหลายคนคงจะเห็นแล้วแหละมันก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายแบรนด์ให้คุณได้ใช้กันแต่ทุกคนรถไฟฟ้าที่นะคะมีในบ้านเราตรงนี้ต้องบอกเลยว่าศูนย์บริการเขาก็มีให้บ้างบางจุดแล้ว คุณลองคิดดูถ้าวันนี้คุณเอาไปใช้คุณต้องใช้งานทุกวันใครเป็นเซลล์ต้องใช้วิ่งงานนะใครเอาไว้ทำงานต้องใช้งานทุกวันนะคะทุกคนบางคนขายรถน้ำมันทิ้งไปเลยแล้วถ้าเกิดมันเกิดเหตุฉุกเฉินล่ะนะไม่มีศูนย์บริการรองรับไม่มีอะไรรองรับคุณต้องรอกี่เดือนแต่ MG ZS-EV นะคะเป็นแบรนด์หนึ่งเลยที่เขามีรถไฟฟ้าเป็นแบรนด์แรกเลยก็ได้ว่าได้นะของไทยเราเนี่ย เพราะเขาก็จะมีตั้งแต่ตัวที่เป็นไมล์สิบเก้าหรือว่าไอ้เจ้าตัว แซด เอส ตัวเก่าที่เป็นสีฟ้าล้วนตัวนั้นเนี่ยก็อยู่ในบ้านเรามาตั้งแต่ปี สิบเก้า แล้วตอนนี้ปี ยี่สิบสอง แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนมั่นใจได้เลยว่าความเสถียรของแบตเตอรี่เนี่ยของเจ้าตัว เอ็ม จี เนี่ยนะคะเขาต้องเสถียรกว่าแบรนด์อื่นแน่นอนเพราะเขามีการทดลองแล้วก็ผลิตมาหลายปีแล้วค่ะนี่ค่ะทุกคนเปิดมาด้านหลังนะคะทุกคนค่ะก็มีในส่วนของพวก home charge fast charge มาให้เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะก็ติดตั้งฟรีนะคะถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของตัว บริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์อ่ะอันนี้ตัวตัวตัวเล็กเห็นไหมคะทุกคนคะเนาะก็มีให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะทุกคนนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยค่ะสำหรับบริเวณด้านในรถนะคะทุกคนคันนี้เนี่ยก็เป็นรถมือสองนั่นแหละนะคะแต่ว่าเลขไมล์จุบจิบมากประมาณสองร้อยกว่าโลสามร้อยกว่าโลเท่านั้นนะเผื่อใครอยากได้รถไฟฟ้าที่เป็นมือสองวันนี้ออกป้ายแดงมันจะต้องใช้เงินดาวเยอะต้องรอรถนานอะไรต่างๆวันนี้เรียกได้ว่าใครอยากประหยัดก่อนใครอยากได้ไปใช้ก่อนคันนี้รับรองว่าคุ้มแน่นอนอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยจ้าเอาละค่ะตอนนี้โบเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านในของเจ้าตัว MG ZS แล้วนะทุกคนเงียบกริบเลยเอาจริงๆนะคืออย่างที่บอกทุกคนอันนี้มันคือรถไฟฟ้าเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่เนี่ยนะคะมันก็คือแบตเตอรี่ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรถเนี่ยเขาจะมีความพิเศษก็คือใครที่ได้ลองขับแรกๆอาจจะงงๆนิดนึงมันจะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะแปลกๆปกติรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ที่เป็นน้ำมันมันจะมีรอบเครื่องใช่ไหมคะอันนี้ไม่มีรอบเลยเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าใครเคยขับพวกสกูตเตอร์ไฟฟ้ารถไฟฟ้ามันมันเป็นแบบนั้นเลยค่ะทุกคนแล้วคันนี้นะคะนี่เลยกล้องสามร้อยหกสิบค่ะนะคะซ้ายขวาหน้าหลังมีให้คุณดูหมดนะคุณจะเลือกเป็นแบบนี้ก็ได้หรือคุณจะเลือกเป็น สาม ดี ก็ได้เอาที่สบายใจแล้วแต่สะดวกนะคะทุกคนแล้วก็จะเลือกเป็น สอง ดี ก็ได้อ่ะแบบนี้เลยค่ะแล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานต่างๆก็มีให้ครบเลยนะคะเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เห็นไหมคะเบรกมือก็มีทั้งออโต้นะคะทั้งก็มีทั้งเป็นเบรกมือไฟฟ้าโหมดมีให้คุณเลือกนะคะเข้ากล้องถอยปุ๊บนะคะก็ สอง ดี ขึ้นมาปั๊บนะคะจะใช้เกียร์ P ก็แค่กดตรงนี้ค่ะทุกคนแล้วก็มีโหมดให้คุณเลือกถึงสามโหมดนะถึงแม้น้องจะเป็นรถไฟฟ้านะก็จะมีทั้งโหมด Eco โหมดปกติ Normal นะคะแล้วก็เป็นโหมด Sport ก็มีให้เลือกคราวนี้คันนี้มาดูเลขไมล์กัน ซูมมาดูค่ะเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่นะสองร้อยแปดสิบสามกิโลเมตรเห็นไหมทุกคนเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกนะคะ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีการเตือนออกนอกเลนปัดเข้าเลนให้อัตโนมัตินะคะทุกคนแล้วก็มีช่วยเบรกด้านหน้าด้วยจริงๆ option ที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่มันไม่เหมือนกับ option ที่เป็นรถไฟฟ้าเลยนะคือมันเหมือน option ที่แบบรถน้ำมันอะ option มันคือรถยุโรปมันคือ option เดียวกับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน เอ่อ เอ็กซ์ สาม อะไรอย่างเงี้ยเลยนะทุกคนแต่มันมาอยู่ในรถไฟฟ้าได้และอีกหนึ่ง option ที่ต้องบอกว่ามันมีมาให้นะคะทุกคนที่ต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนรถไฟฟ้าจริงๆก็คือนี่เลยทุกคนดูซันรูฟเห็นปะสลงซันรูฟเขาก็มีให้นะทุกคนดูดิ แล้วก็เป็นแบบเป็นซันรูฟแบบเต็มบานแบบนี้เลยค่ะทุกคน อ่าดูนี่เลยเห็นปะ ดูดิคือเป็นซันรูฟแบบเต็มหลังคาเต็มลำเลยจริงๆตัวนี้เขามีให้ตั้งแต่ตัวที่เป็นปีสิบเก้าแล้วนะก็มีให้เหมือนกัน อ่ะเป็นไฟฟ้าด้วยเห็นปะชีวิตดีตัวนี้พับเบาะได้ด้วยใครอยากจะแบบ ไปเที่ยวไหนอะไรยังไงก็เนี่ยสบายแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะไปนอนดูดาวที่แม่แจ่มไปนอนดูดาวที่เชียงคานจังหวัดเลยอะไรอย่างเงี้ยใครจะไปแคมปิ้งคืออันนี้ถูกอกถูกใจสายแคมปิ้งแน่นอนแล้วก็เป็นซันรูฟไฟฟ้าแบบนี้ด้วยค่ะทุกคนค่ะ อ่าเห็นปะสะดวกสบายมากเลยนะสำหรับเจ้าตัว แซด เอ็กซ์ คันนี้ข้างในก็ไม่ต้องห่วงนะคะเขาก็มีระบบอะไรต่างๆให้มากมายอยู่แล้วแหละนะคะแล้วก็มั่นใจเลยค่ะว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่า option ยุโรปแต่ได้ความประหยัดน้ำมันนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูบริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่เรื่องความใหม่คือไม่ต้องพูดถึงละทุกคนคงคงรู้แหละว่ามันใหม่มากจริงๆนะคะเดี๋ยวพาไปดูบริเวณห้องผู้โดยสารด้านหลังกันว่าเวลาพับเบาะมาแล้วเนี่ยมันจะแบนราบไหมแล้วมันจะขนของอะไรได้ไหม จะไปแคมปิ้งได้ไหมแล้วเดี๋ยวพาไปเจอกับหน้าตาแบตเตอรี่ของเขากันว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะมาตอกย้ำความอเนกประสงค์และความสะดวกสบายกันค่ะทุกคนค่ะ เหมือนที่บอกไปว่านอกจากคุณจะได้ option แล้วนะไม่ว่าจะเป็นซันรูฟเต็มบานนะคะกล้องสามร้อยหกสิบนะคะสั่งเปิดแอร์ปิดแอร์ขนาดในมือถือได้นะคะมี iSmart ให้สั่งเปิดซันรูฟได้นะคะสั่งล็อกรถสั่งสตาร์ทรถสั่งเปิดแอร์ได้แล้วที่สำคัญนะเจ้าคันนี้นะเขาสามารถเปิดแอร์นอนได้อีกด้วยนะทุกคนนะมันเขาเรียกว่ามันโคตร cool โคตรอเนกประสงค์เลยคราวนี้มาดูที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างค่ะก็จะมีแอร์ให้มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้อย่างนี้เห็นไหมคะทุกคนอ่าแล้วก็เบาะเนี่ยก็สามารถพับแบบนี้ได้ด้วยนะคะเอาใจสายแคมปิ้งมากๆเลยค่ะนะมันอาจจะไม่ได้หกสิบ สี่สิบแบบแบนเรียบแต่ทุกคนสามารถเอาผ้ามาปูได้อะไรได้ก็สามารถนอนได้เหมือนกันนะทุกคนนะถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์เลยเอาละค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูหน้าตานะคะของตัวแบตเตอรี่ของเจ้าตัว แซด เอส อี วี ปี ยี่สิบสอง คันนี้กันค่ะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นหน้าตานะคะในเรื่องของตัวระบบไฟฟ้านะของเจ้าตัว MG ZS-EV เนาะคันนี้ก็เป็นไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนหน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะมันก็จะแยกกันนะทุกคนนะจะมีแบตมอเตอร์สำหรับการใช้งานวิ่งนะคะการขับขี่กับแบตมอเตอร์ที่ใช้งานเกี่ยวกับวิทยุเครื่องเสียงปกติมันก็ยังคงแยกการทำงานกันอยู่ปกติข้อดีของเจ้าตัว MG ZS-EV นะคะย้ำกันอีกหนึ่งรอบละกันว่าแบตเตอรี่เนี่ยนะคะเขาก็ผลิตมาใช้งานนะคะได้จริงตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะถามถึงรถไฟฟ้าสักหนึ่งแบรนด์ที่มีความเสถียรในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะแล้วก็มีในเรื่องของศูนย์บริการครบครันที่รองรับอยู่ทั่วประเทศไทยแล้วที่สำคัญนะยังมีระบบการสั่งการด้วยเสียงนะคะแล้วนอกจากนั้นย้ำกันอีกหลายๆครั้งเลยอีกร้อยครั้งเลยค่ะว่าหากคุณเกิดเหตุคุณต้องการเคลมเกิดเหตุฉุกเฉินบนท้องถนนเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเจ้าคันนี้ใช้อะไหล่เดียวกับรถน้ำมันตั้งแต่ปี สิบเก้า เลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปรอ สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือนแน่นอนค่ะเอาละค่ะใครที่อยากเป็นเจ้าของ MG ZS-EV คันนี้ค่ะขอสำหรับคนรีบแล้วกันทุกคนเพราะวันนี้ใช้ก่อนประหยัดก่อนไม่เชื่อทุกคนลองไปคำนวณก็ได้ว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณจ่ายค่าน้ำมันไปกี่บาทน้ำมันขึ้นคุณจ่ายค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะแน่นอนแต่รถไฟฟ้าตัวนี้นะทุกคนค่ะรับประกันเลยว่ามันประหยัดกว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนและที่สำคัญชาร์จแบตเตอรี่เต็มร้อยก็วิ่งได้ตั้งประมาณสามร้อยกว่าโลเลยค่ะทุกคนค่ะเอาละค่ะส ใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้บอกได้เลยว่าขอเฉพาะคนที่รีบใช้งานอยากประหยัดก่อนอยากคุ้มค่าก่อนเท่านั้นค่ะยกหูโทรมาได้เลยค่ะตาม contact ด้านล่างนี้นะคะ รับกันเลยค่ะว่าได้ไปใช้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยโบเจ้า MG ZS EV คันนี้ปี ยี่สิบสอง ไมล์สองร้อย โล ติดตั้งตัวชาร์จฟรีนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปด้วยเลยค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ